โอเคผมโก็สวัสดีทุกคนนะครับ <laughs> ดาฮะอยู่ในเกมค็อกเทลนะผมกับทุน100บาทนะดูดีว่าจะมาหรือเปล่าสำหรับวันนี้กับเกมค็อกเทลนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้เราจะลองมาเล่นสูตรเบ็คคี้นะเบ็คคี้คือ3 1 3 5 7ใช่ป่ะเออขี้่ะเลคี้อ่ะนะมาสามบาทไปก่อนทุน100บาทในะวันนี้สก,กัตเตอร์มา2ตัวโอ้ยนึกว่าจะเข้าอลไรเอาน้อยไปวะเอาเบ็ค เบ็ดขี้เป็นเบ็ดเจ็ดละกันเนาะเอ้ยเก้าเลยว่ะเก้าเพราะว่าเก้าหน้าไงเบ็ดเก้าก็คือเก้าหน้าไงเอออุ้ยนี่ไงเบ็ดเก้าเก้าหน้าครับผมเบ็ดเก้าเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเบ็ดเก้าอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิเล่นเบ็ดเก้ามาผมบอกแหละเบ็ดเก้าก็คือเก้าหน้าเกี่ยวบอกว่าเอ้ยแต่มันง่าจริงเว้ยเบ็ดเก้าปุ๊บแม่งเข้าเลยอ่ะของจริงผมบอกเลยว่าเบ็ดเก้าที่ของจริงสามร้อยครับผมสวยๆเลยเบ็ดเก้านะเอาเรื่องมา เราไปตามกันดูได้นะครับเบ็ดเก้านะเจ็ดร้ยเก้าแล้ววะมาสวยดีโอ้ยแบบเดียวบวกอะ่ะเบ็ดเก้าอ่ะกดเบ็ดสามไม่ไม่เข้าเว้ยกดเบ็ดเก้าไม่มาเสยกดเบ็ดเก้าไม่มาเสยเลยมาสีรอบสุดท้ายครับมันจะบวกแค่นี้จริงๆหรอพันกว่าบาทเนี่ยมันจะไปได้อีกปะไปต่ออีกหรือเปล่า อ้อยไม่มาเลยโอ้ไม่มาจริงโอ้พันกว่าบาทเราไปต่อครับเบ็ดเก้าเหมือนเดิมแต่เอาเป็นเก้าเก้าได้ป่ะปรับได้ปะไม่น่าได้นะก็น่าจะร้อยเลยปะเก้าเก้าเก้าได้ปะมัปรับยังไงอะทุกคนเดี๋ยวนะเบ็ดเก้าปึ๊บเป็นแปดสิบไม่ได้วะปรับไม่ได้วะเอาเบ็ดเก้าสิบละกันมาไป เออสวยโอ้ยพันแปดวะขอเข้าฟรีเกมสักทีได้ปะไป,นะไป็นเก้าสิบเนี่ยไปเก้าสิบขอเข้าฟีเร์เกมสักทีได้ปะผมขอญาตเทอร์โบโลเลยแล้วกันเนาะทุกคนจะได้ไวๆหน่อยโอ้ยวายสวยจัดโอ้ยเก้าพันเฮ้ยเกือบหมื่นโว้ยเลขเก้าสูตรเลขเก้าครับ ไปลองตามดูทุกคนแบบเบ็ดเก้าเบ็ดเกสิบอะไรเงี้ยที่มันมีเลขเก้าอ่ะเออเอาเรื่องว่ะเบ็ด <c oughs> เลขเก้าเฮ้ยมิตีเป็นสูตรได้ป่ะสูตรเลขเก้าอะไรเงี้ยสูตรเกเก้าหน้า <c oughs> มาขอเข้าฟรีเกมสักทีผมเลิกละมันจะเข้าหรือเปล่าวะกำไรแล้วตอนเนี้ยโอ้ยสองพปโอ้ยตัวแพงๆทั้งนั้นเลยอีกพันหนึง โอ้ยมาอีกอีกร้อยคูดอกนี้มาห้าพันวะมันจะไม่เข้าฟรีเกมแล้วมั้งผมว่าพอแล้วมั้งวะผมว่ามันไม่น่าเข้าแลว้ว่ะฟรีเกมอ่ะเออขอสองหมื่นกลมๆแล้วกันได้หรือเปล่าน่าจะได้แล้วแหละ้ยอ,อ,อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งยังไงเรียบร้อยเรียบร้อยครับสวย มาเทคนิคเบ็ดเก้าครับเทคนิคเบ็ดเก้าโคตรเอามาดี้สองหมื่นสี่แล้วโอ้หระวายสามตัวระวายสามตัวหกพันมาดี้มาดี้หมื่นสองอ่ะอุ้ยจะโคตรตึงเลขเก้าแม่งมาจริงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าไม่ได้วะ เลี้ยงอีกปะไม่ไปเลี้ยงแล้วมั้งโอ้ยสองรอบสุดท้ายครับเลขสิบโอเคหมดละโอเคผมก็แตกมาโอ้โหโคตรตึงอ่ะดูดิหมื่นสองรวมๆแม่งแบบมาสามหมื่นเอ็ดอ่ะเทคนิคเลขเก้าโคตรเอาลองไปตามกันดูได้ทุกคนกับเกมค็อกเทลนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนชอบฝากกดไลค์กดติดต,ต,ต,ตามผมได้แล้วกันไปแล้วครับลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยตื่นเต้นจัดสวัสดีครับ